มาอันนี้โอเค เล็กหรือใหญ่ดีนะฮะ อันเล็กโอเคมา เข้าไปได้แล้วนะฮะ อันนี้ มา อันนี้ต้องเล็กหรือใหญ่เนี่ย โอ้โห เอาแล้วกันเล็กแล้วกันเล็กแล้วกัน โอเคมา เล็กปุ๊บยังไงต่อเสกอันไหนต่อเอ้ยมีเพชรให้เราเก็บด้วยอ่ะ แล้วก็อันไหนดีอ่ะ ข้างล่างข้างล่างมีไม้กระดานโอเค มาเสกให้ใหญ่นะฮะ ไปเลยเพื่อนเนียบโอ้โหมีคนไล่ยิงตามหลังด้วย โอเคมาตรงนี้มีเครื่องบินอยู่ แล้วก็มีคนนะฮะตามจับตามยิงนี่เสกให้มันใหญ่นี่เป็นไง <laughs> โอเคมาโอ้โหตามไม่เลิกตามไม่เลิกจริงๆเลยนะเนี่ยพวกเนี้ยมีประตูอยู่นะฮะเสกให้มันเล็กลงโอเคเล็กแล้ว แล้วก็ยังไงต่อมีต้นมะพร้าวอยู่ไม่ได้หินไม่ได้เสกไหนดีเสกคนได้ไหมให้มันตัวใหญ่ให้มันไปกระทืบพวกนั้นเลยได้ปะโอ้เฮ้ยข้างบน มีเพชรอยู่เสกให้มันใหญ่ว้าข้าจะจับพวกแกกินฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็เอาเพชรไป โอเคมาสำเร็จมาโอ้โหอันนี้นะฮะเขาติดคุกอยู่ถีบชักโครกใหญ่เลยใจเย็นพี่เดี๋ยวขี้ถล่มลงมาจะเหม็นมะโอเคมาเสกตรงนี้ให้มันเล็กลงโอเคนายหนีไปได้เลยนี่โอ้โหขอบคุณมากครับ มาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโอ้โหตรงนี้มีถังขยะเน่าเหม็นหื่ยช่วยด้วยครับตอนนี้ผมกำลังจะตกแล้วโอเคฉันจะช่วยเองนี่ตกโอ้โหตกไปในถังขยะเลยนะโอเคมาตรงนี้แหมไม่พ้นถังขยะจริงๆเหม็นถึงเลยนะเนี่ย โอ้โหมีคนอยู่ข้างหน้านะฮะเราจะเอ้ยมีสปอตไลท์อยู่เสกให้มันเล็กลงดีกว่านะฮะแล้วก็มีคนยืนอยู่ข้างบนด้วยค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องค่อยๆย่องอึบอึบอึบ ไม่เห็นฉันใช่ไหม โอเคมีถังอยู่เสกให้มันใหญ่นี่เราจะได้เดินแอบไปได้ง่ายสบายๆนะฮะโอ้โหมีคนยืนหันหลังอยู่เขาไม่เห็นแน่ๆแหละเขาไม่เห็นหรอกโอเคประตูเสกให้มันเล็กลงดิเราจะได้หนีไปได้สบายๆยูฮูสำเร็จเสร็จสิ้นโอเคมาตรงนี้เป็นน้ำโอ้โหมาเสกให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะมันจะได้ลอยได้มากขึ้นมาแล้วไงต่ออ๋อเสกไหนดีเฮ้ยมีกกนอยู่ตรงนี้ <laughs> เขามาทำอะไรเนี่ยโอ้โหอ๋อเอาเป็น ที่แบบว่าไอ้นี่นะฮะ มาตรงนี้มีหินอยู่เสกให้เล็กลงให้มีออกซิเจน โอเคมาไอ้นี่มันอุดตันท่ออยู่นะฮะโอเคเรียบร้อยโอ้โหปลดล็อกหนีได้ละ โอเคตรงนี้เสกให้ไม้เล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็เล็กลงเล็กลงนะฮะโอเคเล็กลงแล้วโอ้โหได้สมบัติได้แผนที่มาด้วยโอ้มาโอ้โหวัวเข้าไม่ได้ ได้อะไรวะกระเป๋าไว้ทำอะไรวะเสกวัวโอ้โหพุ่งเข้าไปเลยพุ่งเข้าไปอย่างไวนะฮะโอ้เสกคนให้มันเข้าไปโอ้โหโอ้ยกลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ยโอเคมาตอนนี้ยานไปไม่ได้ช่วยฉันด้วยโอเคกำลังจะช่วยตรงนี้ให้มันเล็กลงโอเคตอนนี้ยานลงจอดได้แล้วยูฮู อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหเป็นฐานทัพเลยนะเนี่ย โอเคมาตรงนี้ยังไงเสกให้มันใหญ่ขึ้นโอ้ ใหญ่ขึ้น โอ้ให้มันใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานได้สบายๆเสกให้อุปกรณ์มันใหญ่ขึ้นโอเคเรียบร้อยอะไรเนี่ยเฮ้ยมีรถด้วยว่ะรถอะไรวะไว้ทำไรโอเคมาตรงนี้เสกให้ล้อมันใหญ่ขึ้นโอ้โห รถขี่ไปไม่ไหวโอ้ของมันหนักของมันหนักนี่เองเสกให้มันเล็กลงไปแล้วโอ้โหแล้วคนก็ลอยลงไปเลย มาอุ้ยนี่มันมนุษย์ต่างดาวชนแช่แข็งนี่โอเคเสกปล่องไฟให้มันใหญ่ขึ้นโอ้ให้น้ำแข็งมันละลายเสกไปฟึบฟับฟึบฟับ โอ้โหมนุษย์ต่างดาวโอ้มนุษย์ต่างดาวโอ้โหน่ากลัว ไม่น่ากลัวแล้วมันเต้นทำไมก่อนเต้นทำไมวะอ๋อโอ้โห ผู้หญิงพาผู้ชายมานอนที่บ้านนี่ปิดผ้าม่านปิดผ้าม่านมันบาดสีบาดทะเริงนะโอ้โหเสื้อผ้ากระตกกระจายไปหมดเลย <laughs> โอ้นี่คุณพาชู้มานอนที่บ้านอย่างนั้นเหรอเปล่านะคะโอ้เปล่าอย่างนั้นเหรอได้นี่ไงมีกางเกงในอยู่นี่ไงเดี๋ยวจะหาหลักฐานให้ดูนี่ไหนตรงไหนนี่เสกให้มันเล็กลงโอ้โหมีโซ่แส้กุญแจมือนี่คุณซาดิสหรือเปล่าครับโอ้โหนั่นไงชู้มันออกมาแล้วชู้มันอยู่ในตู้โอ้ค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่องนี่เตรียมไม้ตีกระบาลเลยนะ โอเคโอ้โหตอนนี้ชู้มันกำลังจะตกนะฮะจะช่วยมันดีไหมเนี่ยโอเคช่วยก็ได้ถือว่าโปรดสัตว์โปรดปลามาเสกให้กระบองเพชรมันเล็กลงเดี๋ยวมันตกลงไปจะทิ่มตูดเอานี่เรียบร้อยโอเคอุ้ยรถทำไม ตอนนี้รถเหมือนรถแบบว่ามันมีสายฟ้าติดอยู่นะโอเคเสกให้เครื่องมันใหญ่ขึ้นโอ้ยเสกโอ้ไวขึ้นเลยย่าปูดป๊าสมาร์ทโฟนไปแล้วโอ้โหชนมงชนม้าชนคนตายหมดเลยโอเคอันนี้อะไรอ่ะโอ้โหตอนนี้เรากำลังโดนพวกแม่มด เอาไฟใส่รถอยู่โอเคมาเสกแทงน้ำให้มันใหญ่ขึ้นยังไงต่อตรงไหนมีให้เสกอีกวะเสกคนได้ไหมเสกไม่ได้เสกรถได้ไหมไม่ได้เสกเครื่องไม่ได้เอ้ยมีอะไรเหลืองๆอยู่ตรงนี้โอเคเป็นรังนกเสกให้มันใหญ่ขึ้นโอ้โหเทน้ำกระจายเลยนะเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรคืออะไรวะกลับมาอยู่สู่โลกปัจจุบันเหรออันนี้คืออะไรโอ้ โหมีคนอยู่เต็มไปหมดเลยเฮ้ยมีปลาด้วยเสกให้มันปลามันตัวใหญ่ขึ้นว้าปลาแดกคนโอ้โหปลาแดกคนช่วยด้วยโอเคตรงนี้โอ้ เสกให้เนื้อมันใหญ่ขึ้นแล้วยังไงมันทำอะไรอยู่อ่ะมันทำอะไรกันน่ะอ๋อดูเหมือนว่าจะมีแมวติดอยู่บนหลังคานะฮะโอเคเจ้าเหมียวปลอดภัยแล้วนะจ๊ะ เอาละตรงนี้ถังขยะเสกให้มันเล็กลงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้เล็กลงแล้วจ้าเล็กลงแล้วโอ้เฮ้ยมันมีระเบิดอยู่ด้วยมีไดนาไมต์อยู่โอ้ my god จะระเบิดไหมเนี่ยโอ้มาเรามากู้ระเบิดกันดีกว่าชนวนให้มันเล็กลงนะฮะให้มันใช้งานไม่ได้ เล็กลงแล้ว อ่ะยังไงต่อเสกอะไรต่ออ่ะมาเสกตรงนี้ให้มันเล็กลงหลุดและเรียบร้อยไม่ต้องกลัว ระเบิดโอ้โหเจอระเบิดอีกแล้วนี่ทำให้มันเล็กลงมันจะได้ลดประสิทธิภาพระเบิดยังไงต่อครับผมอ่ะโอ้โหมันเตะโอ้โหมันเตะมันโหดเกินไปหรือเปล่า <laughs> โอ้มาตรงนี้มีท่ออยู่ทำให้ท่อมันเล็กลงอ่ะโอเคแล้วไงอ๋อมีไดนาไมต์อยู่นะเนี่ยยังไม่พ้นระเบิดอยู่อ่ะทำให้มันอ่ะให้ใหญ่ขึ้นให้ไดนาไมต์มันตกลงไปนะฮะโอเคปลอดภัยแล้วครับผมโอ้ยหมาล็อกไว้เหรอตัวใหญ่มากทำไงอ๋อทำให้โซ่มันเล็กเอ้า อ๋อทำให้โซ่มันหดลงถ้าโซ่มันเล็กลงนี่น่ากลัวนะโอ้ตรงนี้ยังไงต่อคืออะไรอ่ะ มีขนมเสกให้มันใหญ่นะฮะ แล้วไงแล้วลุงเขาเป็นอะไรอะเหมือนเขาแบบร้องไห้หรืออะไรยังไงแล้วน้องคนนี้เอาแผ่นซีดีแล้วน้องคนนี้เขามาคุกเข่าทำไมก่อนโอ้เสกให้โทรทัศน์มันใหญ่ขึ้นโอ้โอเค โอ้โหพอใจแล้ว โอ้โห ตอนนี้ดูเหมือนว่าเรือมันจะติดคลองอยู่นะฮะทำให้มันเล็กลงโอเคไปเลยจ้า ไปเลย มาโอ้ยไฟไหม้ตูดยังไม่รู้เรื่องนี่ทำให้นาฬิกามันใหญ่ขึ้นแล้วมันปลุกให้มันได้ยินเสียงโอ้โหขี้เศร้าจริงๆเลยนะเนี่ยสงสัยจะเชียร์บอลดึกนอนสายโอ้ยทำไมมันเอาเข้าไม่ออกโอ้ my god อันนี้ไงเสกโซฟาให้มันเล็กลงฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ตรงนี้ยังไงโอ้มีปัญหาให้เราแก้อีกแล้วมีลูกตุ้มอยู่ทำให้มันใหญ่ไหมไม่ได้สงสัยจะต้องทำให้มันเล็กลงเอากดไม่ติดอ่ะกดติดแล้ว <laughs> ทีแรกมันกดไม่ติดอ่ะโอเคมาได้แล้วกิ้งลงไปเลยนี่กิ้งกิ้งกิ้งไปกิ้งไปเอาใหญ่ใหญ่ใส่แค่มันเล็กสิโอเคเรียบร้อยแค่นี้แหละจิ๋วจิ๋วมาตรงนี้มีรั้วทำให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะมีคนเล่นน้ำอยู่หรือเปล่าแล้วก็โดดจกเจกจกเจกจกเจกอยู่ <laughs> โอเคอ่ะไม่ได้เอาทำให้มันเล็กลงยังไงอย่าบอกนะมาต้องมานั่งแอบดูผู้หญิงอาบน้ำเล่นน้ำเนี่ยจะบ้ากระมังโอ้โหโอ้ผู้หญิงใส่หน้าเลยอันนี้ใส่ไม่ดีโอ้อันนี้คืออะไร น้องเขาจะเข้าไปเล่นแต่ว่าน้องเขากลัวอะไรหรือเปล่าโอ้ ยังไง เฮ้ยไม่ได้ ยังไงมีอะไรให้เราเสกอีกหรือเปล่าโอ้ไม่ได้เราจะต้องเสกให้มันเล็กลงนะฮะเล็กลงแล้วยูฮูไปเล่นโอ้โหแล้วชนคนกระเด็นเลย <laughs> เดี๋ยวเฮ้ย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 มันหมุนแรงไปหรือเปล่าโอ้ตรงนี้โอ้มีแมวน้อยติดต้นไม้อยู่เมียวเมียปลอดภัยแล้วนะ